สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาร่วมกิจกรรมทดสอบกับบริษัท ที ซี Subaru ประเทศไทยนะครับ เชิญทาง CarInner มาทำการทดสอบนะครับรถยนต์ Subaru Forester นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ติดตั้งระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า EyeSight หรือว่าเป็นกล้องคู่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆทราบนะครับว่ารถยนต์ Subaru ในรุ่นท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ ไอ พี อี เอส นะครับที่ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาตัวรถพร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามารวมทั้งการรับประกันด้วยนะครับ ไปดูกันว่าระบบ EyeSight ทำงานอย่างไร แล้วก็มีความคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนครับสำหรับระบบความปลอดภัย EyeSight คันนี้ครับ
ระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเข้ามาใน Subaru Forester รุ่นท็อปนะครับที่เรียกว่าระบบ EyeSight นะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเข้ามาช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันว่าระบบความปลอดภัยนะครับ จากการทดสอบนะครับสอง station นะครับ ไปดูว่าการทำงานต่างๆ ของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างครับ
เริ่มต้นด้วยการทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือว่าระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ เราก็เริ่มทำการเปิดระบบด้วยการใช้ตำแหน่งสวิตช์บนพวงมาลัยนะครับ เปิดระบบก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าสู่โหมดการทำงานของระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติครับ และเมื่อระบบทำงานนะครับ ก็จะแปรผันตามความเร็วของรถคันข้างหน้านะครับ สามารถทำความเร็วแปรผันได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราปรับตั้งด้วยครับ และในขณะที่เราเปิดระบบอยู่รถคันข้างหน้าของเรานะครับทำการเคลื่อนตัวนะครับ สลับกับหยุดนิ่งนะครับ ระบบก็ยังทำงานอยู่แต่ว่านะฮะจะทำงานในโหมดที่หยุดนิ่งอยู่ในระยะเวลาไม่เกิน สอง วินาทีนะครับ จากนั้นระบบก็จะตัดเข้าสู่โหมด Auto Brake Hold นะครับ เพื่อจะให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราจะเคลื่อนตัวรถไปอีกทีนะครับ เราจำเป็นจะต้องเปิดสวิตช์หรือว่าเดินคันเร่งเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะให้ระบบทำงานหรือว่ารถเดินทางต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะตรวจจับรถคันข้างหน้า แล้วก็จะแปรผันตามความเร็วของรถคันข้างหน้าเหมือนเดิมครับ ต่อด้วยการทดสอบระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ หรือว่า Pre-Collision Brake System นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อมีวัตถุนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ กีดขวางอยู่ข้างหน้านะครับ ระบบตรวจจับเจอก็จะทำการหยุดฉุกเฉินให้เรานะครับ ไปดูการทดสอบความแม่นยำของระบบนี้กันเลยครับ ในขณะทำการทดสอบเราก็พบว่ากล้องสเตอริโอคู่หน้านะครับในระบบ EyeSight สามารถตรวจจับและก็ทำการเบรกเมื่อเห็นวัตถุนะครับจอดนิ่งอยู่ข้างหน้าได้จริงๆ เราทำการทดสอบ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับทดสอบเองรวมทั้งการนั่งนะครับให้ instructor ขับให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าการทดสอบนะครับการทำงานของระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็แม่นยำจริงๆครับ อย่างไรก็ตามระบบนี้ถูกปรับเซตปรับตั้งมา เพื่อจะทำงานในลักษณะที่เข้ามาเสริมในด้านความปลอดภัยในกรณีที่เราเผลอเลอนะครับ ไม่ได้ถูกปรับเซตหรือปรับตั้งมา ให้เราตั้งใจที่จะนำระบบนี้ไปใช้ทั่วไปนะครับ หรือว่าจงใจที่จะทำให้ระบบนี้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงถูกปรับตั้งมาให้สามารถใช้งานได้เพียง สาม ครั้งต่อการสตาร์ท หนึ่ง ครั้งนะครับ เพื่อจะให้เรามีความปลอดภัยสูงสุด และก็ให้ระบบนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ และถ้าเราอยากกลับมาใช้ระบบนี้อีกครั้งนะครับ เราจำเป็นจะต้องดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่อีกครั้งนะครับ เพื่อจะให้ระบบทำการรีเซ็ตและก็สามารถใช้งานได้อีก สาม ครั้งเหมือนเดิมนะครับ เข้าสู่ในช่วงของการทดสอบสมรรถนะและการบังคับควบคุมรถครับ ลองการทดสอบเบรกนะครับ เบรกที่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เบรกจนรถหยุดนิ่งก็สามารถทำได้ดีนะครับ ระบบเบรกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยครับ ขับต่อเข้าไปถึง station ของ Over Under นะครับ เพื่อจะทดสอบระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของรถคันนี้นะครับ เราขับเข้าไปที่ความเร็วสูงนะครับ เพื่อจะให้รถเกิดอาการนะครับ ขับเป็นวงกลมในลักษณะของรูปโดนัทนะครับ ใช้ความเร็วสูง เมื่อรถเกิดอาการนะครับ ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของรถคันนี้นะครับ ก็จะทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับ เราสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาการ over หรือ under นะครับ เมื่อรถเสียอาการ ระบบก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เข้ามาตัดการทำงานนะครับ โดยดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ จะคอยจับในล้อทิศทางตรงข้ามนะครับ เพื่อจะปรับแต่งให้รถเรานะครับ รวมทั้งพวงมาลัยให้อยู่ในลักษณะของการขับขี่รถในรูปแบบที่สามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยด้วยครับ ต่อด้วยสถานี lane change หรือว่าหักหลบฉุกเฉินนะครับ เป็นการทดสอบการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใน Forester ใหม่นะครับ รวมทั้งระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ที่ทำงานสอดประสานกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ การขับหักหลบในสถานีนี้จึงทำได้อย่างดี แล้วก็มากันที่ความเร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถหักหลบได้อย่างสบายๆนะครับ เรียกว่าการควบคุมการทรงตัวรวมทั้งพวงมาลัยที่แม่นยำนะครับทำให้ Forester ใหม่ดูเป็นพระเอกขึ้นมาเลยทีเดียวครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้ เช่นเดียวกับสถานีสลาลอมที่ความเร็วสูงนะครับ เป็นการพิสูจน์การบังคับควบคุมนะครับ การทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่เน้นความนุ่มสบายนะครับ เรียกว่าทำงานสอดประสานกันนะครับ ทำให้รู้ถึงสมรรถนะของช่วงล่าง และก็การบังคับควบคุมได้เป็นอย่างดีครับ Forester ใหม่นะครับได้รับการปรับเปลี่ยนภายนอกภายในใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Subaru Global Platform นะครับ เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันนะครับ รวมทั้งยังเก็บเสียงและก็ลดแรงสั่นสะเทือนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อีกทั้งยังพัฒนาช่วงล่างนะครับ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสภาพถนนในบ้านเรานะครับ เรียกว่าใช้งานในบ้านเราได้อย่างลงตัว ไฟหน้าทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟแบบโปรเจคเตอร์รมดำนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นนำแสงนะครับ ก่อนหน้านี้รุ่นที่แล้วจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ อาจจะดูเชยไปบ้างนะครับ รุ่นใหม่มาลงตัวมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวครับ กระจังหน้าปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้าเป็นซีกสีดำมันนะครับ รวมทั้งการตัดกรอบด้วยโครเมียมเข้ามานะครับ นอกจากนี้นะครับ กรอบของไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ก็ยังเป็นโครเมียมนะครับ สอดรับกับกระจังด้านหน้านะครับ รวมทั้งไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ ล้อแม็กลายใหม่นะครับ แบบ ห้า ก้านนะครับ มีดีไซน์ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด ด้วยครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ แบบ เอ บี เอส สี่ เซนเซอร์ นะครับ พร้อมระบบกระจายแรงเบรก แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรกด้วยครับ เรียกว่าจัดมาให้ครบเลยนะครับ สำหรับระบบเบรกนะครับ มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยครับ บริเวณชายประตูทั้งสี่นะครับ ตกแต่งเป็นกาดกันกระแทกสีทูโทนนะครับ ดำสลับเทานะครับ ยกระดับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ ที่มีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟท้ายทรงบูมเบอแรงนะครับ รวมทั้งสเกิร์ตใต้กันชนนะครับ ที่มีดีไซน์ลักษณะคล้ายกาดกันกระแทกสีทูโทนเช่นเดียวกันครับ ทำให้รถคันนี้นะครับเป็น เอส ยู วี ที่มีความเป็นอเนกประสงค์ แล้วก็แข็งแกร่งไปในตัวด้วยครับ สำหรับประตูท้ายรุ่นใหม่เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ควบคุมการเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายได้จากภายในด้วยครับ มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมและก็เซ็นเซอร์ป้องกันการหนีบด้วยครับ ภายในห้องโดยสารที่ โอ อาร์ นะครับ ตกแต่งในแนวสปอร์ตนะครับ สีดำนะครับ ตัดกับกรอบสีเทานะครับ เรียกว่าให้บุคลิก two-tone เข้ามาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมดูสปอร์ต แล้วก็พรีเมียมผสมผสานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามาใน Forester ใหม่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าใช้วัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ วัสดุที่ให้ความหรูหราคุ้มค่าคุ้มราคาคันหนึ่งเลยทีเดียวครับ พวงมาลัย สาม ก้านทรงสปอร์ตมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอควบคุมระบบเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะครับ เป็นจอสีมาพร้อมกับระบบนำทางรวมทั้งจอแสดงข้อมูลการขับขี่ด้านบน รวมทั้งจอแสดงข้อมูลการขับขี่ในมาตรวัดเรือนไมล์ด้วยครับ บริเวณคอนโซลเกียร์ก็จะมีชุดควบคุมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งเป็นชุดควบคุมการขับขี่ที่ทันสมัยนะครับ ที่ทาง Subaru เรียกว่า X Mode นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนนะครับการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นในโหมด Normal นะครับ โหมด Snow Dirt นะครับ รวมทั้งโหมด Snow แล้วก็โหมด Mud ด้วยครับ ซึ่งทำให้เรานะครับสามารถใช้งานในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี้ได้หลากหลาย แล้วก็เข้าไปในพื้นที่ธุรกันดารพื้นที่ที่มีอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ ห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ก็จะมีช่องแอร์เพิ่มความเย็นเข้ามาให้แล้วนะครับ รวมทั้งช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สอง ช่องขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ด้วยครับ เบาะหลังนั่งสบายนะครับ ปรับพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ สามารถปรับด้วยสวิตช์แบบ one touch ด้านหลังด้วยครับ ทำให้ง่ายนะครับต่อการจัดเก็บสัมภาระนะครับ เรียกว่ากดปุ่มเดียวสามารถปรับพับเบาะแถวสองนะครับ ให้ราบเรียบไปกับพื้นเลยครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ดีไซน์สปอร์ตในสไตล์ bucket seat นะครับ โอบกระชับลำตัวให้ความสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ปวดและก็เมื่อยหลังในการขับขี่ด้วยครับ ในขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีกล้องแสดงภาพให้มาถึง สอง จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องแสดงภาพพร้อมเส้นกะระยะด้านหลังนะครับ รวมทั้งกล้องแสดงภาพด้านข้างนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการถอยจอดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ นี่ก็เป็นรูปแบบหน้าจอแสดงผลตรงกลางคอนโซลนะครับ ด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแสดงผลทั้งระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ รวมทั้งระบบการทำงานต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ก็จะแสดงผลการทำงานบนหน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอสีนะครับ มองเห็นชัดเจนด้วยครับ นี่ก็เป็นภาพการทำงานของ Land Meter นะครับ ดูความสูงต่ำความลาดเอียงของรถนะครับ รวมทั้งระบบ EyeSight ที่ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ เมื่อทำการปรับตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ X Mode นะครับ ระบบก็จะทำการแสดงภาพนะครับ เป็นกราฟิกบนมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ทำให้เรามองเห็นการทำงานได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเรากำลังเข้าสู่โหมดการขับเคลื่อนแบบไหนอยู่ครับ ชุดควบคุมทางฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่ผมลองปรับตั้งให้ดูนะครับ ว่าจอแสดงภาพก็จะสามารถปรับได้นะครับ ว่าเราจะเว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ ใกล้ไกลมากแค่ไหนนะครับ สามารถเลือกปรับได้โดยปุ่มบริเวณฝั่งขวาของพวงมาลัยด้วยครับ นี่ก็เป็นเซ็นเซอร์ของระบบ Blind Spot นะครับ ที่จะคอยแจ้งเตือนเมื่อมีรถคันข้างๆนะครับ ทั้งด้านซ้ายและขวาขึ้นมานะครับ ไฟตรงบริเวณกระจกมองข้างก็จะแสดงขึ้นมาครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ติดตั้งเข้ามาในรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pre-Collision Braking System นะครับ ระบบ Lane Sway and Adaptive Warning นะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Blind Spot Detection นะครับ และก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ในรถคันนี้นะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ ควบคุมโดยแมนนวลนะครับ ที่ติดตั้งเข้ามาด้วยครับ เพื่อจะให้เราสามารถปรับเปิดหรือปิดระบบได้ด้วยครับ นี่ก็เป็นการสาธิตการเชื่อมต่อของหน้าจอขนาดใหญ่นะครับที่ติดตั้งเข้ามานะครับเรียกว่าเป็นชุดควบคุมระบบเครื่องเสียงนะครับการแสดงภาพการทำงานต่างๆรวมทั้งการแสดงภาพของระบบนำทางนะครับและก็สามารถปรับเซตอุปกรณ์ต่างๆการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแล้วก็การเชื่อมต่อในรูปแบบต่างๆได้อย่างเต็มที่ครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นบ็อกเซอร์สูบนอนนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแบบสูบนอนสี่สูบดอสสิบหกวาล์วนะครับหัวฉีดแบบฉีดตรงหรือว่า direct injection นะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซีนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ กำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตรนะครับทำงานที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีการตอบสนองได้ดีทีเดียวครับสำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเราได้ข้อมูลมาว่ามีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายในแล้วก็พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งการพัฒนาเกียร์นะครับหรือว่าระบบ ซี วี ที ใหม่ด้วยนะครับเป็นระบบส่งกำลังที่ใช้โซ่ขับเคลื่อนนะครับนอกจากนี้นะครับยังปรับเปลี่ยนจาก ซี วี ที หก จังหวะนะครับจากเดิมนะครับรุ่นเดิมก็จะมาเป็นแบบ ซี วี ที เจ็ด จังหวะด้วยครับเพื่อจะให้ความประหยัดและก็มีรอบที่ต่ำลงด้วยครับ และที่โดดเด่นอีกอย่างก็คือระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ใน Forester ใหม่นะครับมีการ กระจายกำลังนะครับไปยังล้อหน้าในแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับล้อหลังก็ยังสามารถกระจายกำลังในแบบ ห้าสิบเก้า และ สี่สิบเอ็ด ได้ด้วยครับช่วยเสริมให้ Forester ใหม่มีการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพและก็การยึดเกาะถนนที่โดดเด่นด้วยครับ ครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นการรีวิวแล้วก็การทดสอบระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า EyeSight ซึ่งติดตั้งเข้ามาใน Subaru ในรุ่นท็อปสุดนะครับ Forester สองจุดศูนย์ ไอ พี อี เอส นะครับ ที่ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับระหว่างรุ่นที่มีระบบความปลอดภัย และก็ไม่มีระบบความปลอดภัยติดตั้งเข้ามานะครับก็เรียกว่าราคาก็จะแตกต่างกันลดหลั่นกันไปตามอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามาในตัวรถครับนะฮะในช่วงท้ายนี้CarInnerก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ